ครับสวัสดีครับผม ทีซี ชาแนล นะครับ เกิดอะไรขึ้นอยู่ที่หน้าบ้านของลุงพลครับไปดูกันครับ
ต้องแบบนั้น เขาไม่ได้หน้าตาหล่ออย่างเดียว
อ๋อ
ไม่เพราะว่าผม
ตั้ง
พูดไว้ไงว่า
กฐินสามัคคีนะครับ
สมมติว่ามันเป็นเดือนที่แล้วเนาะ
นี่มือถืออยู่ในรถ
กฐินสามัคคีของรีอานะครับ
สวัสดีนะสวัสดีนะครับ
รีอาเป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็ YouTube สายบ้านลุงพลเรา
อยากให้เขาแบบโอนเงินมาผ่านเราหรือผ่าน ช่อง YouTube ต่างๆ
เพราะนั้นแนะนำ
ใส่แล้วนะครับนี่ใส่แล้ว
บัญชีวัดเลยเนาะ
ใช่แนะนำ
กฐินสามัคคีสายยูทูบเบอร์กกอก
บางที ก็เข้าใจนะ FC ก็อยากแบบอยากได้ชื่อ
โอนเข้ามาที่
ประกาศบอกอะไรเงี้ย
หมายเลขบัญชีนี้เลย
ครับผม
ไป1,200แล้วครับ
อนุโมทนาบุญกับพิชิตปากแปรนะครับ ติดต้นกฐิน 1,200 ล้านบาทสา
ธุ
ธุ
แล้วอยู่ยอดเลยเหรอตอนนี้
ครับ
อยู่ยอดเลย
ยอดสุดเลยครับ
เลขอะไรเลขอะไรอยากรู้
แบงค์พันจะต้องติดสูง
แบงค์ไหนที่นี่จะจำได้สิ
แบ่ง
แบงค์ใดละแบงค์ใดละ
ครับผม
ดูดิ
นี่นะ
อาชีพมาก็ถึงก็
ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณมาก
เห็นหน้าอย่างนี้กันใจบุญนะเนี่ยใจหนักด้วย
เพราะว่า
พรุ่งนี้แกจะติด2,000
โอ้พรุ่งนี้ติด2,000อีก
วันนี้1,200พรุ่งนี้2,000
ไม่ใช่หรอกคือเราเคยพูดกับ FC ไว้ว่าค่าคอมมิชชั่นเราจะไม่เก็บไว้เราจะทำบุญแล้ว FC ก็ช่วยซื้อผลิตภัณฑ์เยอะไง แล้วก็ผมก็ได้ยอดเยอะด้วย ก็ทำไปหมดแล้วครับ
อนุโมทนาบุญครับ แข็งแรงแข็งแรงรอรอรวยรวย
ไม่แต่ตอนนี้คือค่าคอมมิชชั่นเดือนนี้
ครับ
ของรีอา
วันที่6ครับวันที่6
เพราะว่าเดือนนี้มันต้องเป็นของเราแล้วไง
วันที่6รับพร้อมกันนะครับผม
เพราะว่าเดือนนี้มันต้องเป็นของเราไงของเดือนที่แล้วเราก็เอามาทำบุญ ก็บอกกับ FC ไปหมดแล้วไง
โอ้น่าจะรีบจ่ายนะแต่เดือนที่แล้วเขาจะได้มาติดให้หมด
เอาจริงผมติดหมดแล้วนะค่าคอมมิชชั่น
กฐินนี้ถ้าเกิดใครจะร่วม
กฐินด้วยกันเด้อค่ะเด้อ
ผมก็ไปเอาถ้าได้ค่าคอมมิชชั่นมาผมก็ไปต่อยอดต่ออะไรทั้งหมด
มีกฐินต้นไหนแล้วก็ต่อตามนั้นเลย
ใช่เราก็ต่อตามนั้นเลย
เอาเฉพาะ
เราก็ไม่ได้เลือกนะว่า
ไม่ได้เลือกว่าวัดไหน
ถือว่า
แต่หนักที่วัดบ้านตัวเอง
ถือว่าเป็นบุญกฐินกัน
เผื่อ FC อยากได้
เพราะคือผมไปต่อยอดทุกวัด ผมไปต่อยอดทุกวัดเป็นค่าคอมมิชชั่นนี่แหละที่ไปต่อ
1นะ4392
รวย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 
มันไม่ใช่ว่าเป็นผมเอาเงินส่วนตัวแล้วผมมีเงินเยอะแล้วผมมาต่อนะแต่คือผมเคยพูดกับ FC ไว้ไงว่า
สีโยหะนะฮะ
ค่าคอมมิชชั่นแล้วเผอิญว่าพอค่าคอมมิชชั่นมันออกมามันได้เยอะมันก็เลยดูว่าผมมีเงินเยอะมาแต่ที่จริงแล้วก็เป็นเงินของ FC ที่ท่านช่วยซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆนั่นแหละ
ก็เป็นคนที่อุปถัมภ์เราเนาะซื้อผลิตภัณฑ์ไปใช้นะครับ FC
ทุกคนได้ดูแลสุขภาพแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยไง
ได้ต่อบุญไปในเป็นการชกชั้นที่2
ใช่
นะครับได้ร่วมบุญร่วมกัน กิดชาติหน้าฉันในก็จะได้
อธิษฐานไว้อยากให้มาเจอชิดอีก
โอ้ชิดคนดีน่าคบอยู่แล้ว
1,200 ล้านบาท
1,200 ล้านบาท
พิชิตด้วยนะครับแล้วก็
ประกาศด้วยผม200แล้วนะ
ครับผม
เดี๋ยวถ้ามีโชคเดี๋ยวจะใส่อีก
ครับ
9 ล้านบาท
อนุวัฒน์01นะครับอนุโมทนามา200 ล้านบาท
ผมด้วยกินให้อ้วนด้วย
ของพี่
109 บาท
ชันชัยกินให้อ้วนรวย109 ล้านบาท
ไม่จะมีแบบว่าคนที่ได้ยศวันนี้
ครับ
แต่งตั้งอย่างเป็นทางการน่ะ
ใครนะ
จะได้ยินหรือเปล่า
ได้อะไรนะ
คนที่แต่งตั้งได้ยศ
อวยยศให้วันนี้
อวยยศให้วันนี้
อวยยศ
เขาจะได้ยินหรือเปล่า
เป็นตัวแทนจากที่นี่นะ
เป็นตัวแทนที่ไปยูทูบเบอร์
ใช่เป็นยูทูบเบอร์เป็นคนนำทีมไปเขาจะได้ยินไหม
ถ้าเป็นผมนี่นะ
คงไม่ได้ยิน
เป็นหมื่นเลยถ้าเป็นผมนี่
เขาจะได้ยินหรือเปล่า
ถ้าเป็นผมควักเลยหมื่นนึงอ่ะ
พอดีผมก็ยังไม่แน่ใจพอบอกชื่อย่อได้ไหมครับ
รอจอรอจอ เงียบ
รอจอมอ
จอมบอกเต็มยศไปเลย
ไม่ต้องย่อแล้วแหละถ้าจะมาแบบนี้ไม่ต้องย่อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตั้งเป็นนาบ้านลงมานี่ละค่ะกาแฟเรียอร่อย
เปิดตัว
แกละการอีกแล้ว
เปิดตัวลุงจิมมี่ครับ
ลุงจิมได้รับการ แม่บานจากลุงนะครับว่าให้เป็นช่อง
หมด
พื้นนำไปตัวแทนให้ลุงด้วยครับ
ดื้อยาก็ได้
เป็นตัวแทนนำยูทูบเบอร์เราไปทอดกฐิน
จะมาเป็นแค่ข่อยบ่
ขอไปครับ
ก็ถ้างั้นเดี๋ยว
ก็อย่าไปเล่นน้ำทะเล
ครับถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตลุงจิมนะช่วยติดยอดกฐิน
เยอะๆนะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับติดยอดกฐินเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ต้นหลายต้นนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่หนูนาติดบ้างเมื่อวานติดให้ช่องกกอกสเตชันวันนี้ติดให้ช่องหนูนา ติดทุกวันเลย
ช่วยติดเลยครับติดเลยครับ
ท้ายแม่ท้ายแม่ท้ายแม่บันนี้นั่น
เดี๋ยวขออนุญาตยกลงก่อนเนาะขออนุญาตยกลง
ติดไม่ถึง
ตัวไทยไม่ได้ขอสิบติด
เดี๋ยวจะต้องเอาบันไดมา
ไทยทั้งคุณไปมาเด็ดทั้งสอง
เอา เป็นอีกแล้ว
มันย้อนแสงมันย้อนแสง
อันนี้ของใครครับเนี่ย
ถ่ายทางนี้ละถูกแล้ว
อันนี้ของแม่น้อยจากอเมริกา
ครับแม่น้อยจากอเมริกา
10,099 บาท
โอ้1,099 บาท
ก็จะมีของรีอา
ต้นกฐินนะครับ
10,000 บาทนะครับของรีอาเนี่ยให้ตาชาญติดให้แล้ว5,000
10,000
เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวรอให้ลุง
แม่น้อยหมื่นกว่านะคะ
ครับ ของลุงจิม
ก็เป็นตัวแทนติดเนาะตัวแทนติด
ของแม่น้อยจากอเมริกาใช่ไหม
หรือว่าเป็นผู้อาวุโสเนาะ
ให้คนแก่เขาติดนะครับผม
เรียกคนแก่เลยอย่า
ผู้อาวุโส
ผู้ที่เกิดโดน
ผู้อาวุโสค่ะผู้อาวุโสค่ะ
ให้ท่านสวนะ
นับเงินแบบนี้มันไม่ใช่นะ แต่ว่าคล่องเลยอ่ะ นายธนาคาร
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
10,099
10,099
หมื่นกับ99
จากแม่น้อยอเมริกา10,099เรียติดไปแล้ว5,000นะคะ ลุง
กำลังจะติด
ประชาติดให้แล้ว5,000
10,099 บาท
ไหนแหละของชิด
ล้านบาท
นั่นแหละครับ
ล้านบาท
นี่อย่าไป
99จัดให้สวยจัดให้สวย
ให้มันเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่นั้นเออนั่นแหละเขาจะได้รู้ว่าอันนี้ของชิด
ติดอยู่ที่โอ้โห
เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะให้ลุงจิม
มาทางนี้นะไม่ต้องให้กล้องที่เข้า
โอ้
โอ้ไม่แน่นอนเหรอ
ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ก็จะฝากนะครับลุงจิมในฐานะที่เป็น
ประธาน
ผู้นำประธานนะครับคณะทีมยูทูบเบอร์บ้านกกอกนะครับไปทอดถวายที่วัดสว่างโนนคูนนะครับ ซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยก็ได้รับนะครับการสมทบมาจากคุณแม่น้อยนะครับจากอเมริกา
คุณแม่น้อยจากอเมริกานะครับ
รบกวนเชิญนะครับลุงจิมติดเป็นสิริมงคลให้ด้วยนะครับผม
ของแม่น้อย
ครับผมแม่น้อยอเมริกานะครับ
ขอบคุณแม่น้อยนะครับ
ก็เป็นตัวแทนติดให้
เป็นตัวแทนให้นะครับติดตรงกับครับเราก็จะติดช่วยกันนะครับ
ครับผม
ติดช่วยกันนะครับมาช่วย
ติดคนละใบสองใบไปเลยครับ
มาครับคนละใบ
ไปครับไป
อะไรนะ
ติดแค่นี้ก่อน
นี่เดี๋ยวค่อยทยอยติดแล้วก็จะเชิญเข้ามาติดเพื่อเป็นสิริมงคล
ติดเลยครับ
ช่วยกัน
ติดช่วยกันนะช่วยกันนะ
ครับช่วยกัน
ทำบุญนะช่วงนี้ลมจะแรงหน่อยนะ
เอาถือกล้องอยู่ไม่เป็นไร
เพราะว่าเราไปในฐานะของยูทูบเบอร์บ้านกกอกนะครับก็ช่วยกันช่วยกันนะครับช่วยกัน
นะ แอดชิดก็มาชิดก็ติดแล้วครับก็ถือว่าเป็นบุญของผมด้วยนะครับจริงๆแล้วผมจะไปสกลเลยแล้วก็ผมติดแล้วครับผมติดแล้วนะ
อันนี้ติดให้สร้างบุญช่วยเขา
ก็เป็นสะพานบุญให้ไม่น้อยนะครับเป็นสะพานบุญให้ไม่น้อย
เราติดน้อยแล้วเราได้ติดเยอะเลยทีนี้นะครับขอให้ไม่น้อย
ขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึงนะฮะอยู่กับผม300นะ
ผมอยากได้คำนี้แหละแต่ละคนน่ะพูดเลยใครช่องไหนก็พูดเลยครับ
เป็นสะพานบุญให้แม่น้อยนะคะ
เป็นสะพานบุญให้แม่น้อยนะครับนั่งกินให้อ้วนรวย
ครับเดี๋ยวใจหน่อยก็จะมาติดอีก100,000นะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุวันนะสุขภาละ
นี่แหละอยากได้อย่างนี้แหละ
อายุวันนะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
ครับติดเพิ่มติดเพิ่มให้ชิดหน่อยมาให้ชิดหน่อย
พี่ชิดช่วยติดด้วยครับ
เป็นตัวแทนของเพื่อน
สาธุแม่น้อยนะครับ
ยูทูบเบอร์ทุกคนเป็นสะพานบุญให้
ติดต่อนะฮะคุณแม่น้อย
อยากให้พี่ๆยูทูบเบอร์
แม่น้อย
นะพี่ยันชัยนะ
ครับ
เอาเลยครับไม่เป็นไร
นะคะปราศจาก
มาพี่ทีซี มาเดี๋ยวผมถือกล้องให้
ติดให้
ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคครับ
ไปเลยครับไปเลย
เป็นสะพานบุญให้แม่น้อยนะครับ
ครับ
เป็นสะพานบุญให้แม่น้อยติดต้นเงินแม่น้อย
แม่หน่อยแล้วแม่
บอกไปน้ำพี่น้อยบอกไปน้ำ
อันนี้ยายหน่อย
อวยพรให้เจ้าภาพเพิ่นน้ำเนพี่ต่อ
ครับ
อวยพรให้แม่น้อยด้วยพี่ต่อ
ให้กับแม่น้อยนะครับติดให้ก็ขอให้ แม่น้อยได้มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในที่การงานนะครับ
ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะคะ อายุวรรณะสุขภละค่ะร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขนะคะ
คำอวยพรมันจะไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
โชคดีโชคดีตลอดไปนะคะ
หมดยังหมดแล้วบ่
ยังไม่หมดค่ะเหลือเยอะอยู่ โอ้หนาขึ้นหนาขึ้นเลยเนาะดีใจน้ำเด้
ครับ
หนาขึ้นหนาขึ้นแล้วสาธุอนุโมทนาบุญน้ำเด้อค่ะ
เมื่อคืนนี้ไม่ได้อยู่กับเขา
มาแล้วนี่
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่
หมดแล้วบ่
ยังหลายเยอะ
แม่น้อย
ก็
ค่ะ
ยังเหลือไหม
ในส่วนของแม่น้อยเนี่ยนะครับเนี่ยก็จะฝากพี่ๆกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ
ติดให้ 5,000 บาทนะครับ อีก 5,099 บาทบอก
รออีก
อีก 5,099 บาทนะครับ ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ เราก็จะได้เป็นสะพานบุญให้แม่น้อยทุกคนทุกคนนะครับ
โอเค
นะคะ
ก็ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะพี่จิมมี่ค่ะ
ก็เมื่อเช้าเนี่ยฝาก
ไปได้ไหมนะ
ทาง ตาชาญนะครับติดให้แล้ว 5,000ใบนี้ 5,000นะครับย่านี่แหมย่าไปใส่ ย่า
ใช่ครับ
ย่ามาติดต้นกระถินให้ผมก่อน
ยังไงดิดูดิจอดก่อนนะ
เป็นสิริมงคลจอดก่อน
จอดก่อน
ก่อน
ผมได้
อ่ะเสร็จแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ก็ได้ไปติด
อนุอวยพรกัน
ก็ขอให้แม่น้อยได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เจริญในหน้าที่การงานนะครับ ขอบคุณครับ ผม TC Channel นะครับ เป็นสะพานบุญให้กับแม่น้อยนะครับ
ไหนไหนไหนเอาตังค์ไหนมาให้ย่า
ด้วยนะคะ
เร็วเร็ว
ประหยัด
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ